สวัสดีครับพี่น้องชาวพัทยา อาทิตย์ที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าสุนัขชนิดหนึ่ง ที่มันนั้นน่ารักมากอย่างเจ้า miniature Schnauzer นั่นเองนะครับ เพราะด้วยความที่น่ารักแล้วก็สง่างามของมันนั่นเองฮะ จึงทำให้เรานั้นมักจะพบมันบ่อยครั้งบนเวทีแคทวอล์กและเวทีการประกวดสุนัขบ่อยๆ ครั้งนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนไปพบกับเจ้าศัตรูตัวฉกาจของน้องหมากันบ้าง รับรองได้ว่าไม่มีใครชอบมันอย่างแน่นอน และพบกับคลิปดีๆ รวมถึงคลิปน่ารักน่ารักและคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จากคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาหาเรา แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้น ห้ามพลาดต่อจากนี้ครับ
เอมมี่
ว่า
วันนี้เอมมี่มีอะไรมาเสนอ เอมมี่มาทำอะไรอ่ะ
ไม่มีมานั่งอ่านหนังสือสอบเล่นๆเตรียมสอบเข้ามหาลัย
จริงเหรอหน้าตาอย่างเงี้ย จริงอ่ะ
<laughs> ใช่
มหาลัยตอนปลายอะดิ
เป็นฟิชเชชี่ปีหนึ่ง
<laughs> หนังหน้าคุณน้องเกินแล้วนะคะ
ปีหนึ่งปอโท
คุณพี่ว่า <laughs> ไม่พี่ว่าอย่างหน้าตาเราน่าจะไประดับด็อกเตอร์ได้แล้วล่ะ
<laughs> ไม่มา
ว้าวเอาจริงนะ อ้าวแต่ปกติจริงๆนะนึกถึงสมัยเด็กเนาะสมัยสาวเดี๋ยวเวลามานั่งอ่านหนังสือ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวสมัยสาวๆจ้าคุณป้า
อุ้ย อุ้ยแต่คุณผู้ชม นุกกี้ลืมนุกกี้ลืมนุกกี้ลืมนุกกี้นุกกี้ลืมนุกกี้ยังสาวอยู่แต่เดี๋ยวก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
อืม ฮะโอเค
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะพบกับนุกกี้ค่ะ
สวัสดีครับ เอ็มพงษ์พัฒน์ครับ
เอ็มพงษ์พัฒน์เลยเหรอ
ใช่
ค่ะในรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงวิวอ่ะย้อนกลับมาเมื่อกี้นี้บอกว่านึกถึงสมัย
บ้านรักสัตว์เลี้ยง
นึกถึงเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่แบบเพิ่งจะเริ่มสอบมาอ่านหนังสือกับรุ่นน้องมาติวให้ไงเป็นรุ่นพี่นะ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าจะพาหมาพี่เดี๋ยวอย่าน้องเอ็มทำหน้าเชื่อนิดนึงพี่จะมีหมาของพี่ก็คือหมาปอมเมอเรเนียนพี่ก็จะหิ้วไปด้วย
โอเคโอเคโอเค อ่า
take away ไปด้วยมีใส่เสื้อชุดกล่องชุดเกราะไปไหนไปกันเว้ยน่ารักกิ๊บเก๋
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักนี่คือ
หมา
หมาเออโอเคโอเค
<laughs> ไม่ใช่พี่ เพราะว่าพี่อ่ะคือหน้าตาไม่ได้ดีมากมายไงอาศัยว่าเลี้ยงหมาหน้าตาดี
อืม
ใช่ไหมก็จะมีผู้ชายแบบเอาไว้ล่อผู้ชายไงเหมือนแมลงหวี่แมลงหวี่แมลงวันอะไรเงี้ยเอาไฟล่อ
โอเคตอมดอกไม้เนาะเออ
ตอมดอกไม้ไม่ได้ตอมพี่ตอมหมา คือเดินเข้ามาถามเออหมาชื่ออะไรนั่นนี่นี่นู่นเลี้ยงนานยากอะไรเงี้ยเราก็ถือโอกาสได้ขอเบอร์ผู้ชายไปในตัวไงเรื่องของเรื่องมันเป็นเทคนิคของพี่เอง
จ้า อืม แผนสูงเนาะ
สูงวะ
<laughs> หวังแผน
สุดยอดอ่ะพี่คิดได้อ่ะ
หวังระยะยาวด้วยนะ
มาฉะนั้นว่า Love me love my dog เนี่ยสโลแกนพี่ของแท้ Sleep with me free breakfast ก็อันนั้นก็เป็น
เออ นะ ใช
second เป็นอีก
่
point หนึ่งที่พี่นำเสนอ
ใช่
แต่พี่จะบอกว่าปกติพี่หิ้วไปไหนเนี่ย ถ้าลงนั่งปุ๊บติวหนังสือไป กิจวัตรที่พี่จะทำคืออะไรรู้ป่ะ
คือ
ไม่ได้นั่งเล่นกับหมานะ หาเห็บหมา
โอ้
จริง
เห็บที่แบบปรสิตหมาเนี่ยนะ
ปรสิตหมาคือไม่รู้อะแล้วคุณปกติน้อง Emmy เลี้ยงสุนัขบ้างไหมได้เลี้ยงไหม
ไม่เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงเลยเหรอแล้วแล้วเพื่อนล่ะบรรดาเพื่อนๆที่คบเนี่ยมีใครรักส่งรักสัตว์บ้างไหม
ใช่ ปกติก็อยู่พี่นุกกี้ก็จะหา
หาอะไร <laughs> หาเห็บที่ตัวพี่ไม่มีค่ะคุณพี่ไม่มี
ใช่
เอาแสดงว่าไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเหรอ
หาผมงอก
อุ๊ยตลกอ่ะเกินไปถอนงอกคนแก่เดี๋ยวเถอะคุณน้องไม่ได้นะแรง
ถอนอะไรถอนงอก
ถอนงอกพี่ก็จะบี้เห็บ
อ่า
ดึงออกมาหา หาใหญ่เลยแต่พี่เคยได้ยินมานะ
ว่า
เขาบอกว่าความเชื่อนี้มันเป็นความเชื่อผิดนะใน
ความเชื่อเรื่องอะไรพี่
การบี้เห็บอะผู้ใหญ่อะแถวบ้านเอ็มเขาบอกป่ะเขาสั่งมาป่ะว่าห้ามนะ
เขาบอกว่า ห้ามบี้เห็บ
เพราะอะไรอะ
ตัวมันใหญ่มั้ง บี้แล้วแบบ เลือดเต็มพื้นอะขี้เกียจไปเช็ด
จริงเหรอ
ไม่รู้
แค่นั้นจริงๆอะ
อ่ะ
แต่พี่ว่าไม่ใช่นะพี่ลองไปสำรวจมาแล้วนะในส่วนของคุณน้องมีข้อมูลตรงนี้มาให้คุณผู้ชมดูไหม
มีเรื่องเห็บเนี่ยรู้ดีเพราะเห็บปลวกเนี่ยคุณน้องรู้ดี
ค่ะ ค่ะว่ายังไง
<laughs> แล้วพี่นุกกี้ชอบหาเห็บให้หมาบ่อยใช่ไหม
มากอะถึง
แล้วเจอไหม
ตลอดอะเยอะอะ
แน่ใจนะว่าเห็บไม่ใช่เหา
เห็บ เห็บเห็บเห็บพอแม่พี่เผลอหรือใครเผลอพี่ก็หยิบขึ้นมากินหยิบขึ้นมากินเงี้ยวิอร่อยนะมันเคี้ยวมัน <laughs> หลีหม่องไง อ๋อ
บ้านี่มันเห็บนะคุณเจ
เอาเหรอเห็บเหรอโอเค
ทำเหมือนตัวเป็นชะนีเนาะ
เฮ้ยหาเห็บ
หาเห็บ จ้ะ บอกเอ๊ะคุณผู้ชมหลายคนจะสงสัยว่าอะทำไมสุนัขต้องมีเห็บเหมือนมนุษย์เนี่ยผู้หญิงตอนเด็กๆฉันก็ต้องเป็นเหาหลายคนเป็นเหา
แหมแล้วอย่างกับว่าผู้ชายไม่เป็นเหาอย่างนั้นแหละค่ะแหมเกินไปนะคะเอะอะก็บอกว่าจะมีแต่ชะนีเป็นเห็บ
อ้าวก็จริงส่วนมากเหาจะขึ้นกับผู้หญิงทีนี้หมาเนี่ยปรสิตคู่กับหมาก็คือเห็บนี่แหละ
ค่ะ
นะเห็บเนี่ยมันเกิดจาก ต่างๆเนี่ยที่แบบอยู่ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยหมาสกปรกก็อาจจะทำให้เกิดเห็บขึ้นได้นะทีนี้
อ๋อฮะ
ถ้าเกิดว่ามีเห็บอยู่ที่น้องหมาของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการพยายามหยิบเห็บออก
ใช่เหมือนที่พี่
หาเสร็จแล้วก็หยิบมาหรือไม่บางครั้งก็ ขี้เกียจหาก็ซื้อยามาหยอดใช่ไหม
เออใช่ใช่พี่หยอดตรงต้นคอค่ะ1 หยด2 หยดอยู่ได้3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยหยด
อ๋อ
แต่ตอนหลังเนี่ยรู้สึกว่าพี่จะหยดผิดพี่เอามาหยดตา
เลยกลายเป็น
ตาพี่เลยใสขึ้นมาเลยเนี่ย
ตาฟาง
ตาฟางไม่ตอนแรกเป็นตาฟางพอหยดแบบอุ๊ยมันใสบริ้งเลยโอ้ยอย่างเงี้ย
นี่เป็นต้อแทน
ไม่ใช่เหรอ
แต่ตีเป็นต้อแทนไม่ตาฟางหายนะ
เออหายแล้วไงต่อ
ทีนี้ผมวันนี้ผมมีทริคในการกำจัดเห็บมาฝากด้วยคนโบราณจะบอกว่าอย่าไปบี้เห็บนะ
ค่ะ เออใช่
มันก็มีเหตุผลทีนี้ มีผู้เลี้ยงสุนัขหลายท่านเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ๊ะยังไม่รู้จริงคนโบราณจะบอกว่าอย่าไปบี้เห็บนะเพราะถ้าเกิดบี้เห็บปุ๊บมันจะแพร่พันธุ์
อืม แตกใช่มันจะแตกแต่พี่ว่าไม่จริง
จริงๆแล้วมันก็ไม่จริงหรอกเพราะว่าเห็บเนี่ยมันจะวางไข่แค่ครั้งเดียว แต่วางครั้งหนึ่งเนี่ยคือ 3,000 ถึง 4,000 ฟองอะ
โอ้แม่เจ้าน่า
นี่ดู
พี่อยากเกิดมาเป็นเห็บเป็นเหาเป็นหมัดมากเลยอะ
คนเราเนี่ยตั้งครรภ์คลอดลูก1คนบางครั้งลูกแฝด2บางครั้ง3 สุนัข
ถึง 9 เยอะที่สุดในโลกตอนนี้9คนนะคุณน้อง
โอ้ ท้องจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ก็ใหญ่มากโหเอาอยู่
ถ้าเป็นสุนัขอะคอกหนึ่งก็5ตัว6ตัว
ถ้าเกิดสุนัขไทยก็ประมาณนั้นนะคะถ้าเกิดสุนัขต่างประเทศสุนัขตัวเล็ก
นะ ตัว 2 ตัว3ตัว
เต็มที่2ตัว
อ๋อเหรอ ก็น้อยเนาะ
ไม่งั้นจะแพงเหรอคุณน้องมันจะมาขูดเลือดกับปูได้อย่างคุณพี่เวลาซื้อหมาทีก็ 25,000 25,000 สบายรูไป
จะ
ดีกว่าเก็บตังค์ไปเลี้ยงผู้ชายเองคุณนะ
เลิศ แล้วคิดดูว่าเห็บหมัดเนี่ย ตั้งท้องที 3,000 ถึง 4,000 ตัว
อือหือ
ทีนี้แต่ว่าก่อนที่เจ้าเห็บหมัดเนี่ยก่อนที่มันจะวางไข่ได้เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ได้วางง่ายๆนะ
อ้าวเหรอ
ใช่มันไม่ได้ว่าอยู่บนตัวสุนัขแล้วก็จะวางบนตัวสุนัขนะ
อ้าวพี่ก็คิดว่ามันวางบนตัวสุนัขไอ้
โนจ้าโนจ้า
พี่เคยเปิดแล้วพี่เห็นไข่อ่ะน้องคุณน้องเขาต้องวางบนตัวสิที่มันเป็นเม็ดดำๆอ่ะบนหล่นบนตัวผิวหนังอ่ะไม่ใช่เหรอ
แต่จริงๆแล้วเห็บหมัดมันไม่ได้วางบนตัวนะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่า เอ๊ะทำไมนะสุนัขของเราต้องมีเห็บด้วย เพราะทั้งที่เราคิดว่าเราก็รักษาความสะอาดน้องหมาดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่วายนะครับ ที่จะมีเจ้าปรสิตอย่างเห็บหรือว่าหมัด มาเกาะบนตัวของน้องหมาเราอยู่ดี สิ่งที่เราทำได้นะครับ นั่นก็คือการพยายามหาเห็บออกจากตัวสุนัขเอง หรือว่าจะซื้อยามาหยอด แต่ในกรณีแรกคือการหาเห็บจากตัวสุนัขเองนั้น และเมื่อหาเจอแล้ว เพื่อนๆมีวิธีกำจัดเห็บยังไงครับ แล้ววิธีกำจัดเห็บของเพื่อนๆนั้นถูกต้องหรือเปล่า วันนี้ผมเลยนำวิธีกำจัดเห็บมาฝากเพื่อนๆกันด้วย ซึ่งก็ยังมีผู้เลี้ยงสุนัขหลายท่านนะครับ ที่เชื่อว่าเมื่อบี้เห็บแล้วจะทำให้เกิดเห็บมากมายเป็นทวีคูณ ซึ่งท่านเหล่านั้นก็จึงสั่งสอนลูกหลานต่อๆกันมาว่า เมื่อเก็บเห็บออกจากตัวสุนัขแล้ว อย่าบี้เห็บเป็นอันขาด เพราะการบี้เห็บตัวเมียที่ตัวเป่งๆนั้น จะทำให้เกิดลูกเห็บขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนไปจากความจริงนะครับ ซึ่งความจริงนั้นเห็บตัวเมียจะวางไข่เพียงแค่ครั้งเดียวเป็นจำนวนมากเลย อาจจะถึง 3,000 ถึง 4,000 ฟอง โอ้โห และเมื่อวางไข่จนหมดท้องแล้ว เห็บตัวนั้นก็จะตายไปเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนที่จะวางไข่ได้ มันก็จะต้องได้รับการผสมพันธุ์ และจะต้องกินเลือดสุนัขจนตัวเป่งเต็มที่เสียก่อน ถ้ายังไม่ได้กินเลือดหรือว่ากินยังไม่พอ ก็ยังไม่สามารถวางไข่ได้นะครับ และเมื่อมันจะวางไข่ เห็บตัวเมียนั้นจะต้องหล่นจากตัวสัตว์แล้วหาที่ปลอดภัย เช่นใต้ก้อนดินหรือว่าก้อนหินบนพื้น หรืออาจจะเป็นร่องตามกำแพง หรือว่ารอยแตกของไม้ที่ใกล้กับพื้นดินก็ได้นะครับ โดยในการวางไข่ของเห็บจะใช้เวลาหลายวัน อาจจะนานเป็นหลายสัปดาห์ก็ได้ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม แต่อย่างไรก็ตามครับ ไข่ที่ถูกปล่อยออกมาแต่ละฟอง จะต้องถูกเคลือบไว้ด้วยสารซึ่งคล้ายกับไขมัน ซึ่งกันน้ำไม่ให้ระเหยออกจากไข่ไว้ชั้นหนึ่งก่อน หลังจากนั้นไข่ก็จะถูกเคลือบไว้ด้วยสารที่มีคุณสมบัติป้องกันการเกิดออกซิเดชันหรือว่าการทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย ดังนั้นนะครับถ้าเห็บไข่เต็มท้องถูกบี้จนแตกเลือดจะทะลักออกมาและอาจมีไข่บางส่วนไม่ถูกทำลายก็ไม่ได้หมายความว่าไข่เหล่านั้นจะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนได้นะครับเพราะทั้งนี้ถ้าไข่เหล่านั้นไม่ได้ถูกเคลือบด้วยสารทั้งสองขั้นตอนดังกล่าวข้างต้นแล้วไข่เหล่านั้นก็จะแห้งจากความร้อนของอากาศและฝ่อไปในที่สุดนั่นเอง ทั้งนี้นะครับเป็นไปได้ว่าการที่ผู้ใหญ่แนะนำเด็กๆว่าอย่าบี้เห็บนั้นอาจจะมีเหตุผลอื่นแฝงอยู่ก็ได้จำพวกเมื่อบี้เห็บแล้วเนี่ยอาจจะทำให้พื้นเปื้อนเลือดที่ทะลักออกมาจากตัวเห็บทำให้พื้นเป็นรอยด่างเป็นดวงที่ไม่น่าดูนะครับ สำหรับทางเลือกอื่นที่ผมนำมาเสนอก็คือเมื่อเก็บเห็บได้มากในแต่ละครั้งก็อาจจะลวกด้วยน้ำเดือดเห็บก็จะตายหมดหรืออาจจะเก็บใส่ขวดแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำมันก๊าซเห็บก็จะตายและถูกดองไว้ไม่เน่าเปื่อย เมื่อเก็บเสร็จแล้วปิดฝาขวดไว้ให้แน่นนะครับและสามารถนำมาใส่เห็บในการเก็บครั้งต่อไปได้อีก ในบางบ้านที่เลี้ยงไก่ไว้เราอาจจะโรยเห็บที่เก็บมาได้ให้ไก่จิกกินก็ได้นะครับเชื่อว่าไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อจากเห็บได้อย่างแน่นอน
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับการกำจัดเห็บปลวก เนาะพี่นุกกี้
ค่ะ
ใช่ <laughs> สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาที่ว่าหมาสุนัขมีเห็บนะครับวิธีการนี้ก็น่าจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะ
ใช่
สำหรับการกำจัดเห็บปลวกต่างๆให้หายไปจากน้องหมา
คุณผู้ชมก็คงจะงงเห็บปลวกหน้าตามันเป็นยังไงวะ
นั่นเอง เห็บคุณผู้ชมเห็บแต่ตอนนี้ผมกำลังจะกำจัดปลวกออกไปจากชีวิตผม
<laughs> ว่าแล้วไม่เป็นไรนุกกี้ไม่เคยอยู่ในชีวิตน้อง Emmy อยู่แล้วก็เลยไม่ใช่ปลวก
ไม่พี่นุกกี้อยู่ในใจเสมอไง
อายลาโดจมูก
ใช่
เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆสำหรับวิธีการกำจัดเห็บหมัดของเจ้าสุนัขถ้าหากว่าน้องหมาของคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนี้ก็สามารถนำวิธีการกำจัดเห็บหมัดที่ผมได้เสนอไปไปใช้ได้นะฮะ แต่ว่าความสนุกและสาระดีๆในรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องคอยติดตามชมในช่วงหน้ากับช่วงขอมือหน่อย